ก็ไม่ได้ return รักอยู่แล้วแน่นอน
ครับ พี่น้อง
ก็อาจ พี่น้อง
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
พี่น้อง
เอออาจจะเป็นแบบพี่น้องกันคนรู้จักกันนะคุณผู้ชม อาจจะรู้จักครอบครัว รู้จักคุณแม่รู้จักอะไรแบบนี้ก็เลยจะสามารถที่จะแบบอ่ะไปมาหาสู่กันได้นะคะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างตอบออกมาแบบนี้ชัดเจนนะคะว่าเขาเนี่ยไม่ได้กลับไปคบกัน ถ้าเกิดว่าใครไปเห็นภาพว่าไปไหนมาไหนด้วยกันหลังจากนี้ก็คือในฐานะพี่น้องหรือว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเองนะคะ อ่ะชัดเจนก็มีหลายคู่คุณผู้ชมที่จะบอกว่าถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไป
ชัดเจน
สุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้มาเห็นภาพว่าเอ้ยเขาไปทานข้าวกันไปอะไรกันก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
ครับผม
นะคะ
นะฮะเดี๋ยวเวลาเห็นผม
อ่ะพี่จ๊ะจะมาช่วยยืนยันเหรอเรื่องนี้
อ๋อไม่ไม่เวลาเวลาเห็นผมกับเดียไปไหนด้วยกันเนี่ยเราก็พี่น้องกันนะอันนี้ยืนยันยืนยันยืนยัน
อ๋อใช่ใช่ พี่จ๊ะแต่งงานแล้วนะคะทุกคนคะใช่ค่ะ
ครับผมแต่งงานแล้วครับแต่งงานแล้วเห็นยืนคู่กันแบบนี้นี่ไม่ได้หมายความว่าจะมาประกงประกาศข่าวดีอะไรนะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเป็นเรื่องราวดีๆก็แล้วกันครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้หลายคนเนี่ยยังคง work from home นะฮะบางคนก็ work from anywhere เลยคือการหาสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การทำงานนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญนะฮะเอาล่าสุดครับทาง
ค่ะ
Samsung นั้นเปิดตัวสมาร์ทโฟนด้านหน้าจอพับได้รุ่นใหม่ถึงสองรุ่นฮะ
นี่
อยู่ในมือของผมกับเดียแล้วนะครับอ่าอย่างที่ผมถืออยู่ตรงนี้นี่คือ Galaxy Z Fold ห้า จี ครับขนาดหน้าจอ เจ็ดจุดหก นิ้วมาพร้อมกับเทคโนโลยีกล้องที่ซ่อนอยู่ใต้จอและสำคัญเป็นครั้งแรกที่รองรับปากกา S Pen ด้วยนะฮะทำให้จดโน้ตไปได้ด้วย
ค่ะ
นะ แล้วก็พร้อมที่วิดีโอคอลได้เห็นหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้สามารถเปิดใช้งานได้สูงสุดถึงสามแอปเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ ส่วนรุ่นที่เดียถืออยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือเรียกว่า Galaxy Z Flip สาม ห้า จี ค่ะรุ่นนี้คือเหมาะกับสายแฟชั่นมากพี่จัดโดยเฉพาะอย่างเดีย
ครับ เออ
ใช่ไหมแบบว่าดูแบบโอ้โหเปรี้ยวนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีขนาดที่เล็กแล้วก็กระทัดรัดค่ะพกพาใส่กระเป๋าก็คือได้สะดวกเลยแล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับหน้าจอด้านนอกที่ใหญ่กว่ารุ่นก่อนเนี่ยถึงสี่เท่าข้างนอกอ่ะสี่เท่าเลยนะทำให้เราสามารถเช็คข้อความโดยที่ไม่ต้องเปิดเครื่องไม่ต้องกางเครื่องออกมาก็คือสามารถทำได้แล้ว
เออเออ อันนี้ความพิเศษของรุ่นผมนะฮะนี่ดูนะ
ค่ะ
Galaxy Z Fold สาม ห้า จี คุณเห็นแบบนี้คุณเห็นธรรมดาใช่ปะ
ค่ะ
ความไม่ธรรมดาอยู่ตรงนี้ครับไฟ
นี่อุ้ยกลายเป็นแบบจอใหญ่เลยอ่ะ
อะไร เฮ้ยจอใหญ่เลยจอใหญ่เลยนี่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 อ่ะจอใหญ่นะสักครู่นึงนะมือผมใหญ่ อ่าสักครู่นึงครับเอาเอาเอากลับไปก่อนกลับไปก่อน
ค่ะ
เอากลับไปก่อนสิอ่านี่นะฮะอ่าคราวนี้ครับความพิเศษของมันคืออะไร ความพิเศษของมันก็คือนี่ฮะ สามารถที่จะเห็นไหม
อุ้ย
ใครก็ตามที่ ชอบทำอะไรพร้อมๆกันในอย่างเดียว
ค่ะ
เพราะชอบจดโน้ต เวลามีคนโทรศัพท์มาเอารับโทรศัพท์ด้วยพอเขาจองคิวบอกว่าเอาวันนี้คุณจัดว่างหรือเปล่า
อ่า ค่ะ
เนี่ยวันที่เนี่ยปลายเดือนนี้สามสิบสิงหาคมเนี่ยว่างหรือเปล่า มีลงคิวได้ด้วย
อุ้ยดีจังเลย
ในคราวเดียวกัน
ค่ะ
แล้วมากกว่านั้นถ้าสมมุติว่า อยากจะเห็นหน้าผม ผมอยากจะถ่ายภาพสมมุตินะฟ้าบเลื่อนมา
โอ
พอ้เลื่อนมาคุณเห็นกล้องใช่ไหมฮะคุณกดกล้องปุ๊บนี่ลงมาที่ตรงนี้
ค่ะ
อ้าวถ่ายภาพได้อีก
โอ้โห
อะไรกันเนี่ยคุณโลกเรามันไปถึงตอนนี้แล้ว
ทำทุกอย่างได้หมดเลยในเวลาเดียวกัน
เอาคุณคิดดูโลกโลกเรามันมาถึง วันที่โทรศัพท์เนี่ยมันสามารถพับแล้วก็ขยายออกมาเป็นหน้าจอได้
ค่ะ
แล้วในหน้าจอเดียวกันคุณสามารถเล่นได้กี่ฟังก์ชันก็ได้ฮะ
โอ้โห
เหมาะ มากๆนะฮะสำหรับใครก็ตามที่ชอบฟีเจอร์ทั้งหมดที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามาดูรุ่นนี้นะคะ ที่เดียถืออยู่ตรงนี้ก็คือ Galaxy Z Flip สาม ห้า จี ชอบตั้งแต่มันสามารถแบบ
อ่ะกันนี่อันนี้เห็นไหม
กริ๊กเอ้ ย เนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญสมมุติว่าเราจะถ่ายรูปเนาะอย่างเดียเนี้ยเป็นคนชอบถ่ายรูปมันทำอะไรได้เยอะมากเนี่ยนะคะ
เออ
อันเนี้ยเดียเนี่ยถ่ายพี่จัดอยู่นะคุณผู้ชมเนี่ยลองให้กล้องดูอ่ะพี่จัดพี่จัดขยับตรงนี้หน่อยค่ะ
อ่าถ่ายถ่ายผมอยู่เหรอ ตัวนี้เหรอ
นี่นะอ่ะนี่ถ่ายพี่จัดอยู่แต่คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย พี่จัดเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
มันจะไปโผล่ที่ไหนอีกไหมอ่ะ
แป๊บนึงนะนี่พี่จัดเนี่ยเขาสามารถเห็นตัวเองผ่านทางจอตรงนี้ได้พี่จัดเห็นไหม
อ๋อนี่ไง เห็นเห็นเห็น
อ่ะคุณผู้ชมดูนะนี่สมมติให้ผู้ชมให้คุณให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่ามีกล้องอยู่ข้างหน้าเดียเนี่ย
เออ
แล้วก็ตรงเนี้ย เห็นใช่ไหมคะ
เออดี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 
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วมันก็สามารถพับอย่างนี้แล้วสมมติว่าเดียจะเซลฟี่ก็เซลฟี่จากข้างบนอย่างนี้ได้เลยเนี่ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ทำอย่างนี้ก็ได้นี่ไม่ต้องกดชูมือฟรึบ
อืมถ่ายเลย
เห็นไหมคะ คือมันแบบโอ้โหสนุกสนานมากๆจริงๆ แล้วที่สำคัญนะคะ
ครับ
ทั้งสองรุ่นนี้ผ่านการทดสอบค่ะ พับแล้วก็กางมากถึง สองแสน ครั้ง
อืม
แข็งแรงทนทานแล้วก็กันน้ำอีกด้วยนะคะสำหรับ Galaxy Z Flip สาม ห้า จี นี่คือราคานะคะ เริ่มต้น สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แต่ส่วนรุ่นที่พี่จัดถือนะคะ Galaxy ซี โฟร์ สาม ห้า จี เนี่ยมาในราคาเริ่มต้น ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท โอ้โหทำอะไรได้เยอะมาก
ใช่นะฮะราคาเหมาะสมมากนะสำหรับใครก็ตามที่อยากเป็นเจ้าของครับทาง Samsung เปิดจำหน่ายรอบพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมายนะครับหยิบโทรศัพท์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยอ่าสแกนได้เลยนะฮะถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้หรือเข้าไปได้ที่ ซัมซุง ดอท คอม ครับ นี่
ดีมาก
แนะนำกันมานะ
ใช่
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นไหม โอ้ตาย
นี่อ๋อถ่ายรูป
เออนี่เปิดให้ดูแบบนี้เลย
ค่ะ
อ้าวโอเคครับขอบคุณเดียขอบคุณประมาณเทิงด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่จัดค่ะขอบคุณคุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณครับผม เอาคุณผู้ชมครับได้เวลาพักสักครู่นะฮะช่วงหน้ากลับมาตำรวจอยุธยานั้นคุมตัวผู้ ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะเป็นคนร้ายก็ขออภัยครับความคืบหน้ากรณีด่านหน้าที่พิจิตรนะฮะฉีดบูสเตอร์ไฟเซอร์เข็มสามเสียชีวิตน่ะ สาธารณสุขตอนนี้ขอเวลาเร่งพิสูจน์ สองถึงสาม วันจะทราบผลครับขณะเดียวกันยังคงเดินหน้าฉีดบูสเตอร์ไฟเซอร์ต่อไปนะฮะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ฟังในรายละเอียดครับ
พระคือแม่แผ่มหาปรเมศเคียงพระเดชบรมกษัตริย์นิรัติศัยด้วยมหาจริยวัตรอันเกริกไกรเลิศพระนามพระแม่ไทยเพริศไพบูลย์ทรงเปรื่องปราดราชโอรสราชธิดาเป็นมาตาป้องกรุงไกรเสริมไอศูนย์ไทยจึงมีปิ่นฉัตรชัยเพริศไพฑูรย์ควรเทิดทูนเหนือเกล้าเนานิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและบริษัทในเครือ
ว้าว กาแฟเขาช่อง ทรี in วัน สูตรน้ำตาลน้อยหอมกลมกล่อมเหมือนเดิม โอเคเขาช่องรสแท้กาแฟไทย
กี่ปีแล้วเนี่ย
ผมสวยๆแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานไหม
ไม่ต้องกังวล ลองนี่ใหม่ Sunsilk Herbal Fusion สมุนไพร สารสกัดโสมและสารสกัดมะคำดีควาย ช่วยลดผมขาดร่วง ดูดำเงางาม Sunsilk Herbal Fusion ผมสวย เวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้
ทรีทเมนต์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลองใหม่ Vaseline Gluta Hya Serum Burst Lotion ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซีสิบเท่า เผยผิว dewy ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน ห้า วัน ใหม่ Vaseline Gluta Hya
ได้เวลาจัดใหญ่คนอร์คัพโจ๊กสูตรใหม่ เพิ่มเนื้อหมูสามเท่า อร่อยเต็มคำ ประโยชน์เต็มคับ อร่อยคนอร์คัพโจ๊กอิ่มอร่อยทุกเวลา
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ผมเสียละคะทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิคะ ช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวย มีน้ำหนักรู้สึกได้ทันทีที่ใช้ก้าวชอบนะพี่แพน
โอเคจ้า
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
ถึงทุกคนที่ซักผ้า วันนี้ Breeze กล้าเปลี่ยนทุกสูตรด้วยเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ มากกว่าช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับ แต่ได้ดูแลโลกที่ลูกจะเติบโต Breeze ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่า พร้อมเอนไซม์ที่เป็นมิตรต่อโลก
ว้าวหุ่นเลิศแต่หน้า
ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอย ใหม่พอเซรั่มผสานไฮยาลูรอนคอลลาเจน ห้าสิบ เท่า ผิวดูตึง ดูเด้ง ดูกระชับ
อัลบั้มแรกเลยนะ โห ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
ใหม่พอไฮยาลูรอนคอลลาเจน
ไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันอาจทำให้ผมอ่อนแอขาดร่วงง่าย หยุดทำร้ายผมขาดร่วง ด้วยใหม่ Dove Micellar Anti Hair Fall เนื้อแชมพูใสผสาน micellar และแคลเซียม complex ช่วยฟื้นบำรุง
เส้นผมอ่อนแอเปราะขาดให้ดูแข็งแรง ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ใหม่ Dove
ทีวีไดเรกมาแ
แล้ว มาพร้อมความเย็นสะใจ
ด้วยพัดลมซันชิโร่ พัดลมอุตสาหกรรม สิบแปด นิ้ว สินค้าขายดีจากทีวีไดเรก
คุณผู้ชมว่าไหมครับ อากาศเมืองไทยทำไมมันร้อนแบบนี้ เฮ้ย ตรงโน้นก็ร้อน ตรงนั้นก็ร้อน ตรงนี้ก็ร้อน ร้อน
ให้พัดลมซันชิโร่ดับร้อนคุณสิคะ กับพัดลมอุตสาหกรรม สิบแปด นิ้ว รุ่นอัปเกรดโฉมใหม่ ประหยัดไฟเบอร์ ห้า เปลี่ยนห้องที่เคยร้อนอบอ้าวให้เย็นสบาย เปลี่ยนที่ทำงานที่ร้อนแทบตาย ให้เป็นลมกระจายแบบ cool ๆ จะปัดเป่าความร้อนหน้าเตา หรือใช้ในปาร์ตี้ outdoor พัดลมซันชิโร่ก็ช่วยให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น แถมอุ่นใจด้วยมาตรฐานมอก
ด้วยดีไซน์ใหม่ สามใบพัดที่ทั้งสวยทั้งเย็นกว่าเดิม
จะปรับขึ้นปรับลงก็ง่าย ปรับได้ตั้งแต่ เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เซนติเมตร ยังมาพร้อมด้วยระบบตัดไฟอัตโนมัติ หากมอเตอร์มีอุณหภูมิสูงมากกว่าปกติ
แถมการรับประกันมอเตอร์ยาวนานถึง สี่ ปีเต็ม และหากเครื่องมีปัญหาภายใน หนึ่ง ปีแรก เรายินดีเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันที
พัดลมซันชิโร่อัปเกรดใหม่แต่ราคาเดิม จากราคาปกติ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยค่ะ
ราคาพิเศษแบบนี้มีที่เดียวต้องที่นี่ทีวีไดเรกเท่านั้นนะครับ
โทรตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า ห้า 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 ย้ำ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า ห้า ห้า ห้า
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทีวี Direct ชีวิตดีดีมีได้ทุกวัน
ใครๆก็เลือกดีน่า เราเลือกดีน่างาดำ นมถั่วเหลืองบวกงาดำ ดีน่ามีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระสองเท่าจากสูตรเดิม เลือกสิ่งดีๆในแบบคุณ ดื่มดีน่า ผมเบลล่าสวยจัดทรงง่าย จะสะบัดท่านี้ เหวี่ยงผมท่าไหน หรือลุยเท่าไหร่ เบลล่าก็มั่นใจ ด้วยซันซิลสีชมพู ให้ผมจัดทรงง่ายขึ้น ห้า เท่า และหอมนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงซันซิล
ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ซาร่าไม่ระคายเคือง กระเพาะอาหาร ซาร่า
น้ำมันตรากุ้งคู่จากเวชพงศ์โอสถ แก้แมลงกัดต่อย แก้เคล็ดขัดยอก แก้อาการคัน
ชมของเย็นช่องวันกันต่อครับคุณผู้ชมครับ